ง่ายเยอะกว่า
จกอยู่แต่ล่างเนี่ย
เอากินลงได้บ่
ปาที่ตุ น้องบิวได้ยังเด้นี่เด้ เต็มกระบะรถนึงอันนี้ป้า สบายดี สบายดีสวัสดีเด้อป้าดุง มาอีกนะตุ
ข้อวะ
มาก็หมอมใหญ่
เขียวเลย
ประตูมาเคาะหมอมใหญ่ โอ้ยำใหญ่ เบิดเลยไปอยู่เบิดละ
เอาตัวนี้เบา
โอ้มาค้ามมาค้าม
จบ
นี่ลำไยกับสามทงถูก
แต่ว่ามาข้อนะ ที่ติด
มันค่อยอ่ะมา สบายดีบ่เตีย จักบ่ฮู้เห็นแต่เพิ่นรีวิวก็สั่งมา
แม่นบ่มาข้อบ่ล่ะ
ลองพื้น
มาหยัง
จะกินเด้อเลยกินหลายเด้อ ฮะ
พี่เบื่อโรคบ่กินเนี่ย
พี่เบื่อ
เดี๋ยวกินบ่ได้
อีดากินบ่ได้
กิน
มาขอร้านกูว่า สบายดีน้องวิวน้องวิวสบายดีกันเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไว้สวัสดีค่ะก่อน เนี่ยพอเตียงซื้อมาซ้ายหลายแท้นี่มาไว้
หลายไปหน่อย
เบิ่งดูพิซซ่ามีว่าพิซซ่ากองเปล่าไว้จ้ะนี่ มันคืออย่างของดิบบ่
บัวกะเพรากินนี่เด้อ
ผัดกะเพรา มีใบกะเพราอะไรยามเลย ไปตลาดแล้ว เนาะ
ยามใดก็มีกันนะ
ท่านบริซื้อนี่
ไปตลาด
เอ้ย
ใส่ตู้ไว้นะ
น้ำน้ำข่อยอะไรกุ๊กเป็นกุ๊กน้อยค่ะนะ
บ่
ร่อยก็ได้แซ่บคือกัน
มันทำยังไงเป็นเบี้ยชื่อแล้วว่า
เอามาปลูกไว้เนาะ
เอามาปลูกไว้ครับ
มามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยตู้โจมพอเข่ามาเลย
ตู้ย่อยได้มานี่
เอาเข่าในก่อนก็ได้ตัวนี้
อยู่เลย
ลงก่อนสาย
ใกล้ต้องไปเว็บก่อนพิซซ่าพิซซ่า
พอโตมาใช้ เอาไปในกระทุนมันนะ ใช้อยู่ตลอด
ลง
อ่ะ
แกงเขียด
ใช่ป่ะแกงน้ำใหม่
เฮ้ยบริเกงมาไหน
ต้นไป
แกง
เกงกระเต๊ะตัวน่ะ
ผักเยอะสุด
เอ้าว่าให้ชูไปเกงชูไปเกงชูไปเกงเลย
มันว่า เออ บิว มาใกล้ไปเว็บไปลูก ไปกินไม่ได้หรอกเจ้าน่ะย่าง
เป็นน้อย
เขตโม สบายดีปะลูกนี่ลูก น้ำมือก่อน ไว้ มือหาน้ำมือจะหมายอย่างไหนไม่เบิ่งเนี่ย ไปลูกไป ฮะ มากระเตาะ เอาไปเดี๋ยวลูกเลย
ตัวมาข้อ
คัดขา เปิดกระต่อ
ไปละ มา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 เกิมมาเกิม
กินเด้อบ่เคยกินบ่เคยกินข้าว
เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย เก่งกระเตมก็คักแล้ว
กินบ่ล่ะ น่ะบ่กินฮะ เพชร
อืม
เจ้าไม่อยู่น้ำหมอกี่โลคอไปกันนะ กินเบิดกับไปกันไป
หมักใหญ่เสือไฟเสือหมักต่อ ประตูหมักข้อประตูอ่ะมันเป็นหมักข้อ
มาข้อปรุนะอันนี้ได้ทำมาไงตัวนี้มาไง
ตัวมาข้อน้ำ
มาบัวว่าตัวนี้ กินข้าวบ่รู้ว่าน้ำสด
เออ
ก่อนเขาคนไหน
เนาะน้ำสดมาใส่นอกเนาะ
อยากกินข้าวได้เอง ฮะ
นี่ไก่หาเงินเยอะฮะ เยอะไป ก็มันก็ มา
ครับครับคนเก่ง ครับ ครับ
ได้อยู่
ได้แล้วเก่งเก่งวะ
อืม
คนเก่งกินอีกด้วยกินอีกคนเก่งละ
อืม
แล้ว
เก๊
ชื่อได้น่ะ
เออ
2 ปี 3 ปีแล้วบ่กินนั่นเพชรจังดินี่ มันแก้มลำนะ
นั่น
ได้กินไหมครับแม่
แต่ เอาเกือบตกพิจะ
กินน้ำบานอยากจำไม่กินเลย
เอาทักเลย
กินครับ
ก็ไปเว็บนี่เฮ้ยกินกับหมู
เอามือยองดูละ เว็บหนังอ่อนเขาชื่อได้ไกลนี่
มาได้
ก็อีก
นะ
มาเถอะ
ไก่
อ๋อแม่งความไม่ บ่
แก้มลูกอะแก้มลูก
ตั้งว่ามันความมา
กินข้าวอย่างนี้นะกินข้าวหุงยังไม่ได้นะ
ลำยังกินนี่ลำยังกิน
น้ำใช้เหรอพี่
ฉันอีกตู้ไปน้ำหมด
อ่ะลูกอ่ะ
แต่น่าเอาเพิ่น
นี่ค่ะ ได้แม่มาจากเอาข่าวเมื่อวานไม่อยากก็จะ
ยังมีอยู่
หมูยังดุหมูยังบอกตู้เลย
หมูยังซื้อมัน
อืมครับ
หมูอุดอุด
หมู
หมูยองใช่หรอ
หมูยอง
มันห้องอูดบ่หมูนะ
นะ เอาไปเว็บ ไก่
บิวว่าเพชรมันอยากเพชรอยู่นะไก่
ถามว่ากิน
นั่งที่แล้ว
ผู้นั่งข้างพูดก็ได้ เต็มตกเลย
เอามาไม่จ่ายนะ
เอ๊ะกินกับหมูยองนะจ๊ะ
อันนี้จะนะเอาแค่นั้นลูก
เขียดเขียด
เขียดได้ลูก
เขียนไม่ใช่
คือตลาดนะเอาลูก
กินหมู
มันมีเขียดน้อยแน่ ผักส้ม
อ่ะมาไม่ใกล้ไหม
เอาเอา
อ่อนไม่ได้จ้าวิว
ลงความตกลงเด้อ
แซ่บบ่ลูก
อะไรบ้างยกโป้กันเลย เออเออ
เอาลูกเอาข่าวใส่เอาลูก
เอาข้าวใส่ไปเนี่ยข้าวใส่
เอาข่าวใส่ลูกเอา เอาลูกให้กินนี่ดอกเอา หมู
อืมกินกับข้าวเลย
ใกล้บ่มัว
อ่ะใช่อ่ะอ้ำอ้ำอ้ำลูกละอ้ำอ้ำ
เอออย่างไรเร็วเร็ว อย่างไรเร็ว
นี่เลยมาดิ่นน้ำคืนดิ่นน้ำดีก่อนเห็นน้ำดี
ต้องอยู่เมื่อป้าดิเมื่อป้าน้องดิ
มันดิ่นเนื้อปะ อืม เออ
สาวเข้มเตะ
ดื่มเลยอ่ะ
หนาว
น้หนาวเดี๋ยว
ลม
เดี๋ยวแม่ไปเอามาถอกเลยนะหมอ
หนาวอ่ะ
ไม่ได้รับบ่
อืม
กินแม่มาลูก
ก็แม่มาบ่มันเนี่ย
มันถกมาอยู่มันถง
เมื่อจะแม่แม่หมอ
ตายแล้ว
เมื่อนหาบ่เห็นได้เต่านั่นน่ะมาอยู่มาอยู่ใช่
เย้ ไปเห็นบางห้างมันเอาขนมมันอ่ะ
ห่านมาอยู่
กูเห็นขนมเพิ่นน้ำมันหนดกูเอาไปเป้ปุ๊กมันหนดมาเห็นโต๊ะนมตั้งขมกเนาะเอ๊ะตานมอีนางอ่ะ เพิ่นเอาขนมเพิ่นป้าหันเลย เดี๋ยวไปแจ้แล้วเกลือได้นะ เขากินมันจะยักเมี่ยนรสดีมากินกับหมูย่องแต่ว่า
ต่อเลยวะ แทเลย <laughs> กินแต่แทเลยแหละกินมันสิเก็บ นอนเมื่อยอะไรกระดูกมากินเลย
แต่ไม่เอานมทานฮะเป็นนมเลย
มาพี่ลูกละ มามา
ตามแม่มาแล้วค่ะมามาค่ะมา
ไม่เอา เป็นทางเชียวแล้วมันเนาะ
ห้ามบ่
กี่
เอารถมาเก็บ มาตรงเก็บเอาหน่อย
จืดเอาวะ
มันเลยมันเลย มีเอ้ยมาเลยมาเลยห้องอันนี้กินไก่เด้อ ขะลำไก่บ่
ไก่ KFC
อย่าเข้าอะไรก็มากินของบานต่อ ไป วิชาบริเวณ
อืมอืมที่ว่าเขา
ชีแล้ว
ใช่แล้วส่งเนาะ
หายเมื่อไหร่
นี่แล้ว
หายมานี่
อืม
เอา
เอาเอ้ย มาช่วยเอาช็อตกันแน่นี่
<laughs>
ช่วยกันบ่ อ๋อ
โอ้ทางเอาเลยสบายดีเด้อ
น้ำแท้ เอา
ไปเตี๋ย
สบายดี ถ่ายคลิปบ่
ไถ
เลย
มา
รถไถอย่าไปใกล้ไปใกล้
รถไถน่ะ อย่าไปใกล้เลยถอยเหยียบได้
อ่ะลุงบุญจอดรถก็ดู
มาแม่ลูก
เออ
<laughs> เอาไม่เป็นไฟตัวนะ
วิวจะแซ่บแท้นี่ นี่ไพ่อันขี่ได้เลยนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปตลาดมากินนี่มาของฝากนะ
เอา สบายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาเลยเจ้ามันไซเนี่ยมากินได้อีหยังก็ได้
อร่อยอ่ะ
โอ้คือได้กินไก่เฮ้ย บ่คือได้กินไก่นี่
เอาว่ามันจีบมันดุ
ไปบุญกันมา
ป้า
มา
หึ หึ อิ่มหรือบ่อิ่มหรือบ่
หาลุงบุญด้วยไปซื้อยังนี่แหละ
หึ หึ
พาน้องวัฒนาไปยังค่ะ
ถ้าเป็นละนะ ฮะ อืมเห็นไหม
ไปเลย
ไปเอาจันบ่
ข้าวฮะ
วันจันทร์ โอ้
เอาจันอันนี้
น้องอกเหรอเห็น <laughs> หมักล้างแตก
เนาะ
ว่าเรายังไงหนีเรารุด
ให้นิวออกเลย
<laughs>
โอ้แล้วเนาะ
ไปจอดพุ่นบ่เนาะ
ว่าเดี๋ยวเพิ่นเกตทางเนี่ยยังคักนี่
ไปแห้งเนาะ
ตายแล้วบอกก่อนเนาะ
กี่คุณ
อืม
ไปจะมันล้มมาเพื่อ
หากาฮอดอันหมองกันเด้
เกตมาแล้วบ่น่ะ
เขียนมานะ
บ่ได้เสียน้ำเสียในบ่
ว่าเสียมื้อนั้น 200,000นะ
ว่า
จะนำแล้ว
เสีย แต่ว่าชายคลิปนี่ไปเสียไหม
หืม
เอาแล้วลองดู
บ่ไม่ได้มีคนนะ
มีคนบ่
ไปกินข้าวจ้าบ่พักเที่ยงเลย
มีแต่รถเพิ่นซื่อ
นี่คนไปบ้านเขาอยู่หันสองสามคน
อืม
มีอยู่น่ะมันบ่หลาย เออ
ก่อนมาใต้เด้ในโฮมาคนน่ะ
มา
อืม
มันเนาะเนาะ
อืม
ชาก็มี
พิซซ่าบ่น่ะ
จ้า
มาแต่ทองไทยบ่นี่น่ะ
ไป
ทางไทยได้นี่
ซื้อ กินดีท็อก
อันนี้ไก่ไทยบ่นี่น่ะ
ไก่ไทย
ไก่แท้ KFC ไก่ไทย
ไก่ไทยพี่น้องเลย
ใกล้แท้
เด่นลำไยไทยบ่นี่
ต้องใช้น้ำซอส ต้องใช้น้ำซอสมันยังแซ่บ
เนี่ยลาวตัวนี้
เอามาใกล้
เนี่ยนี่ก็ไทย
ไทยแต่ว่า
มาแต่ไทยไปจ้างนี่
ไทยเอ้ย
ลาว
สั่งมีไทยเราอะ
ว่า
ไป
เจีย
เนี่ยชวนแล้วเอง
ฮะ ลำไย
มัน
ชวนเอ้ยชวนไม่ยิง
เราเป็นคนจังหวัดไหนนะ เราเป็นคนบ้านไหน
จังหวัดนะคือคนสวรรค์เขตนะ
สวรรค์บ่แล้วก็ถามมันเราเป็นคนไทยไล่ผัวคนลาวบ่ ป้าบุญบ่ถามมัน
คนไหน
เอ้ยหญิงเด้ขายของทะเลฮะ อ้ามดิ
มาใช่
ฮะเอาอยู่นี่แล้วนี่ เดี๋ยวมือเจ้าคนไม่ได้
มาเยอะกว่า
จกอยู่แต่ล่างแล้ว
เอากินมาต้องได้บ่เนี่ย
เร็วเร็วเอาว่าเราว่าเอาเป็นไฟนะ
ล่างแล้ว ล่างบ่โลด
ติดไปจักบ่
จักมีอย่างแล้วมีกินมีอย่างอยู่นะ
บ่วิว
ว่ามันบ่ชงชัยไปแล้วมันเหลืองคือกันเด้
เนาะ
มันเลืองเข้ากันเลยนี่กัน
ไว้แล้วอยู่เนาะ
เดี๋ยวได้สิ ฮะ เป็นยังลูก
เจ็บเขียวแล้วกินลาย เจ็บเขียวแม่ง
ลิ้นพงบอก
พ่อบอกเลยกินขนม
ยำดิ้น
เนี่ยยำดิ้นตัวเอง
เน่าอ่ะ
สมแล้วยำแห้ง
นี่คือไอ้ใช้ไม้เลยฮะ
เริ่มแล้ว เขียวบินเขียวบี้อันเบี้ยงไปเลย
ไปได้ไปแพ้มึงผ้าได้ไปแรงนี่
มา
เอ้าไม่บ่ยาวเพิ่นสิเลี้ยงมันบอก
แล้วเฮาบ่ได้ฮู้
จักจังหวะได้ยินแต่เราบอกซื่อ
เทียมด้วยก็ตอนไกลนั่นเก็บท้องไว้
เรายังบ่ได้เชิญได้ยินแต่เราบอกแต่มื้อนั้นพูนข่อยกะ
นะเฮาบ่จักได้ว่าแล้วเฮาบ่ฮู้เนาะ
ทางเบิ่ง เพิ่นไปฮับอยู่กับบ่เที่ยงนี่ ทางเบิ่งนี่ยินเพิ่นเว้าอยู่นะ เป็นเชิญบ่เชิญกะ ว่ากัน
บ่เชิญฮะบ่ไปเลยฮะ
เชิญไป
เอากุ้งไว้ดอกอะไรกุ้งอ่ะ
เชิญก็ไปของพี่เนาะ
ไม่อยากเนาะ
ไม่ได้ไป ก็งดข้าวเย็นไปกันเลย เปลืองเลย โอเค ไม่กินเนี่ย
ยังไง
น้ำให้แพง
แพงขึ้นบ่
ซื้อมานี่นะซื้อห้านไหมหรอกพวกที่ทีเลยการน่ะ
เฮ้ยแพงได้บอกมื้อนั้นหา12นึงหา10 52 53อะไรตรง
เพิ่นใช้เพื่อยังอ่ะ
ซัก
ใส่แบบแยกชิ้นมันบ่
เท่าไหร่
308บ่
300
ข่อยมาบังบ่เคยกินเทื่อ
บ่เคย
เช้าได้จ้ะ ซื้อมา ม่อนก่อนบ่ค่อยกิน
อยากกินแต่กุ้งมันนะกินแต่ใส่มันนะ อันนี้ก็เน่าว่าอะไรสตรอเบอรี่เพิ่นก็มีเท่าไหร่คะนี่208ไปจังนี่กะ
ข่อยบ่ได้สูน
จะจับมาจับมารถบ่
นู่นเอามาเดียว
รวมกัน
หอมใหญ่กะหวานอยู่แต่มันรอด อะไรจังว่านะ
แล้วบอกว่าชวนอาม่าเราว่าอาม่าใช่
อยู่ไทยพุ่นไปยะ
บ่แม่อาม่าของเราเองอาม่าคือ
อามาลาวเขาก็มี
มีบ่
ว่าชวนเราเองแต่ว่าชวนอยู่แล้ว
หวานเนาะ
เมื่อวานเนาะ
หวานแต่ว่าบ่มีกินนวล
แน่นหวานมาได้ร้อน
ในไง
ในใหญ่
นวลหน่อย
อันเบิดนี่มีแต่นวลมีแต่ในนะมันมีนวลเลยนี่นะ
ๆให้ประตูกินน้ำดูเอาผู้ชายประตูกินน้ำไป
เอาทำจ้าตู้ระเปียง หาเงินเงินจับ
มือล่างอยู่บ่มือนะ
บ่ ก็คนบ่
โอ้ยสารพัด
เอาลูกเอาไปเอาหนึ่งให้ประตูน้ำแล้วว่าน้ำจิ้มเอาว่าน้ำจิ้ม ฮะ
ไปหาประตูจับดี
ตกเด้อ
จะโดนได้จะโดนได้
โดนคุบขี้ดินว่าแม่งนะ
โดนได้
เอาน้ำจิ้มมันนะ
ก็ยากกิน
ข่อยกินดีท็อกข่อยกินหยังบ่นั่นเด้อเดี๋ยวนี้ กินดีท็อกอันนี้ช่องเรืองนะคืนนี้
เป็นไง
ช่องเดือง
เป็นหยัง
มัน <laughs> มีแต่อยากออก
<laughs> ช่องเดืองแต่ไร
น้ำเห็ดน้ำเห็ดอย่างนี้เนาะ
<laughs> อันแล้วตัวหนึงนะตัว60,000น่ะ
ว่าแล้ว จับ
อ๋อ
มันไปร่างก้นจอดนี่
โอ้ย
เอ๊ะ
เออแม่นเลย
เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวต้องแข่งข้อละบาดนี้
เนาะบิว
ลงเลย
ไปถ่ายคลิปได้น่ะ
พอแล้วนะอันนี้แหละเบื้องหลังของยูทูบเบอร์
บอกเลยเฮ้ย คลิปเลย
เอาเรื่องจริงแล้วชอบเฮ็ดมันดีเนาะ
เอาก็มันกับบ่ได้มีหยังข่อยก็ล้างก้นนี่คือ มันก็ธรรมชาติเดี๋ยวจะบ่ล้างบ่ซะเออ
อืมน่ามัน แบบนี้ก็
เอา เอา
ไม่จะมา
รถข่อย ปิดประตูให้แน่บ่เตี้ย ญี่ปุ่นเขา
อ๋อตรงนี้ แม่นบ่คนบ้านเฮา
เตี้ยอีกแล้ว
รถบ้านเฮาอยู่บ่ หมุนไปเด้อ
บ้านใต้บ่ซื้อยัง อันสร้างยัง
แม่นบ่บ้านเฮาบ่แม่น
เอ้ย บาปตะรถนั่นแหละ
บ่แม่นนะรถบ้านเฮา
คือบ่เคยเห็นบ่เคย หากระซื้อไปจ้ะ จนบ่กล้าบ่
แม่นเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
บ่กล้าอีกแบบนึง
ช่วงล่างมุนล่ะ
<coughs> ช่วงล่างอันน่ะ รีโวกับอันน่ะอัน
ไปวันนี้ เตรียมตัวไปกันแล้วขอบใจทั้งลุงบุญในหลายเด้อสำหรับครีมหน้าขาว <laughs> มือหนามาใหม่เด้อ
ได้ครีมหน้าขาวมาฝากเมียแล้วพี่น้องเอ้ย
เลยดีใจยิ้มแป้นๆ
เงินเดือนออกก็บ่
ยังอยู่นะ
แล้วป้าจ้อยเฮา
เงินเดือนนี้ท่านได้ออกก่อน
ซื้อก่อน
ซื้อก่อนเห็นได้จ้ะเมียอยากงาม
เลยเมียอยากงามเนาะเอาใจเมียในลุงบุญเลย
เออ แต่ก็ได้มีกีฬาอยู่แต่มีงามอยู่นะ
ไป
เนาะ
เออเรางามขึ้นแล้วป้าจ้อยเลยนี่ค่ะเราไม่ได้ออกไปใช้งามเป็นแว่นเป็นแว่นขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
เราไปตากแดด
เราน่าจะห้องเราอยู่น่าจะห้องแอร์
แม่น อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในเฮือนบ่ค่อยได้ออกไปใส่เด้
เลย อยู่กับลูกเรา3-4 เดือนแล้วนี่
เลย
เราไม่ได้ไปใส่
เขาเราไปเนาะ
<laughs>
เจ้าก็ว่าแปลกตาอยู่บ่
ฮะ ไป
เมียเจ้าน่ะ
เอา เราก็งามดีแล้ว
งามเลยติ
เมียเจ้าได้เป็นอะไร
เอาเมียเจ้าเนี่ย
ฮะ
บ่ได้บ่ครีมมาดิ
ว่าแต่บ่ครีม
จักบ่ได้ถามเบิ่งอยู่
<laughs> มื้อนั้นก็เห็นอันให้ป้ามาซื้ออยู่มื้อน่ะ ฝากป้าเพิ่นมาซื้อ
ชื่อแม่เบิดเลยกะ
โดย
เอา
<laughs>
เนาะ
อ้ายลูกพุ่งอีกกันเบิ่งละบาดนี้
เอาไปเอาไปเลยเด้อ
ไปไปไปเลยเดินทางปลอดภัย
พี่น้องสบายดีพี่น้อง
ไปไปไป
เลยเลยเลยขอบใจ
โดยใช้บ่เตียงเด้
ของน้ำ แมน
ดีท็อกแหละ
กินไก่แล้วก็ดีท็อกต่อ
ไปไปไป
เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไหมลูกบ๊ายบายบายเอาดีลูก
บ๊ายบาย
ไม่เบิ่งเจือนค่อยไปก็ได้
จุบน้ำเลย จุบมาเลย จุบมา จุบมา ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมาคิดดื้อ ไปเลยเออไปก็แม่กะ ไปเที่ยวกันเลย ไปเที่ยวกัน
ไม่แฟนเอาดิเลย
ไปมาดีกันเด้อ ไปก็ไปก็บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายน้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> นี่บ่เตียงไปกับบ่ลำบ่ลา <laughs> แล้วกันบัดนี้ไปเลยจับมาแต่ห้องน้ำแล้วจับขึ้นรถไปเลย
ไปเลยดิ บ่ลำบ่ลาเลย
บ่ลำบ่ลากันเลยบัดนี้เนาะ ไปสาเงินเฮาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาได้บัดนี้มีเวียกงานทำได้มื้อนี้น่ะเพิ่
นี่บ่
นมอบ
เอานะ
เป้าหมายให้แล้ว
มาประมาณนี้แบบ
มันแล้วฮะ กองดูเลยอยู่ <laughs>
ท้องสอบดิ
แม่นมื้อนี้ก็บ่เตียงเพิ่นจะให้เข้าเนาะถุงยางชีพเอาไปแจกเมืองพินเซโปนจากบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อใดเนาะ มาติดตามรับชมกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปชาเนาะคลิปนี้ก็จบไปก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณบัดสุขุทุกคน
สบายดี
โดย
ขอกินกัน
<laughs> ปากจะเปื่อยกินอันนี้ยังเปื่อยไว้เลยมันในมันยังโดดครับ